สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ วันที่ 19 วันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม เรามาเริ่มกันด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ให้กับไบรตันไป 1 ประตูต่อ 4 ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไป 3 ประตูต่อ 1 ฟูแล่มแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 0 ประตูต่อ 3 สเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2 ประตูต่อ 0 และคู่ดึกครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลไป 1 ประตูต่อ 0 มาต่อกันด้วยครับ ฟุตบอลลาลิก้าสเปน เรอัลโซซิดาดเสมอกับเซลตาบีโกไป 1 ประตูต่อ 1 อัลเมเรียแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป 1 ประตูต่อ 3 ฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี โฟซิโนเน่แพ้ให้กับนาโปลีไป 1 ประตูต่อ 3 เอมโปลีแพ้ให้กับเวโรนาไป 0 ประตูต่อ 1 และมาปิดท้ายครับ โวล์ฟบวร์ก ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน โวล์ฟบวร์กชนะไฮเดนไฮม์ไป 2 ประตูต่อ 0 สตุตการ์ทเอาชนะโบคุมไป 5 ประตูต่อ 0 ออฟเฟนไฮม์แพ้ให้กับไฟบวร์กไป 1 ประตูต่อ 2 เลเวอร์คูเซนสามารถเอาชนะอาร์บีไลป์ซิกไป 3 ประตูต่อ 2 เอาบวกเสมอกับมึนเช่นกลัดบัคไป 4 ประตูต่อ 4 ดอร์ทมุนด์เอาชนะโคโลนไปแบบหืดจับครับ 1 ประตูต่อ 0 ปิดท้ายจริงๆครับ ปิดท้ายจริงๆ ลีกเอิงฝรั่งเศส ลียงแพ้ให้กับมงเปลีเย่ไป 1 ประตูต่อ 4